มีกระแสแตกตื่นกันว่าตอนนี้กินข้าวมันไก่ไม่ได้ไม่ปลอดภัย
โอ้ยใครชอบข้าวมันไก่เนี่ยอกแตกตายแน่เลยค่ะ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไปคุยกันเลยนะคะ กับนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณต้นคุณปูคุณหนิงครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับ
คุณหมอคะตกลงตอนนี้ยังทานข้าวมันไก่ได้อยู่ไหมคะ
กินได้ไหมฮะ
ก็คงทานได้นะครับ วันนี้ผมก็ยังทานอยู่เลยนะครับ เพราะข้าวมันไก่นี่เป็นอาหารยอดฮิตของคนไทยจริงๆครับผม
<laughs> ฮะ
ครับ
ค่ะ
ต้นตอของความกลัวนี่มาจากอะไรครับคุณหมอ
คือที่ผ่านมาเนี่ยทางกรมควบคุมโรคนะครับ ก็ได้ตรวจสอบพบว่ามีการระบาดของโรคอาหารเป็นพิษนะครับในหลายกรณีแล้วก็ในหลายจังหวัดทางภาคเหนือนะครับ
ครับ
จากการสอบสวนโรคเนี่ยเราก็พบว่าสาเหตุหนึ่งเกิดจากการกินข้าวมันไก่
อืมครับ
นะครับ จากนั้นก็มีการตรวจสอบแล้วก็สอบสวนเนี่ยเพิ่มเติมก็พบว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยเกิดจากเลือดไก่ครับผมนะครับในเลือดไก่ที่คนกินเข้าไปแล้วเกิดอาการอาหารเป็นพิษหรืออุจจาระร่วงเนี่ย
อ๋อ ครับ
เกิดจากเลือดไก่ที่ปนเปื้อนเชื้ออหิวาเทียมนะครับผม
อ๋อ
ครับผม
และไอ้เชื้ออหิวาเทียมนี่มันคืออะไรมันเกิดขึ้นได้ยังไงติดต่อกันยังไงฮะ
ครับเชื้ออหิวาเทียมก็เป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะครับถ้าตามชื่อมันก็คือเป็นตระกูลเดียวกับเชื้ออหิวาตกโรคนะครับนะคนไทยอาจจะคุ้นกับคำว่าเชื้ออหิวาตกโรคที่มีอาการท้องร่วงรุนแรงแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่นี้เชื้ออหิวาเทียมเนี่ยถ้าพูดไปแล้วก็เป็นญาติๆหรือว่าเป็นพี่ๆน้องๆกับเชื้ออหิวา
<laughs>
แต่ความรุนแรงมันจะน้อยกว่าครับผม
อ๋อครับ
นะครับความรุนแรงจะไม่ถึงขั้นทำให้เสียชีวิตแต่ก็ทำให้เกิดอาการถ้ารับประทานเชื้อเข้าไปเนี่ยก็ทำให้เกิดอาการปวดท้องอาเจียนแล้วก็ถ่ายอุจจาระเป็นน้ำครับผม
ค่ะ แปลว่าตอนนี้ถ้าหากว่าหลีกเลี่ยงการทานเลือดไก่ได้เนี่ย
อ๋อ
ก็จะน่าจะเป็นสิ่งที่จะป้องกันเชื้ออหิวาเทียมได้ดีที่สุดใช่ไหมคะ
คงเรียนอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วที่เราตรวจพบเนี่ยไม่ได้ตรวจพบทั้งประเทศนะครับเราพบแค่แถวทางภาคเหนือ
ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ทางภาคอีสานนะครับจากนั้นเราก็มีการตามต่อนะครับว่าเชื้อนี้มันมาจากไหนเพราะว่าโดยปกติเชื้อนี้เนี่ยมันจะอยู่ในธรรมชาติเนี่ยมันจะชอบพวกน้ำกร่อยมากกว่า
<laughs> ครับ อ๋อ
นะครับที่พบบ่อยที่สุดจะเป็นพวกอาหารทะเลมากกว่านะครับอย่างเช่นพวกหอยแครงหอยแมลงภู่เพราะฉะนั้นการที่เรามาเจอเชื้อนี้ในเลือดไก่ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยปกตินะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกรมควบคุมโรคก็ร่วมกับทางกรมปศุสัตว์นะครับสืบสวนหาสาเหตุก็พบว่าหลังจากที่พบเชื้อในเลือดของข้าวมันไก่แล้วเราก็พบต่อไปว่าเราพบในเลือดจาก โรงเชือดที่เขามาส่งตามร้านค้าต่างๆนะครับจากนั้นก็มีการสืบสวนต่อนะครับสอบสวนโรคต่อก็พบว่า
อ๋อ
ไปที่โรงงานที่เขาฆ่าไก่นะครับก็พบว่ามีเชื้อปนเปื้อนอยู่ในระบบ
ครับ
การเชือดไก่ของเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการที่ดำเนินการก็คือว่าทางกรมปศุสัตว์นะครับกับทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ก็ลงไปควบคุมที่โรงงานนะครับเข้าใจว่าตอนนี้ปิดโรงงานแล้วก็ให้ปรับปรุงเรื่องสุขาภิบาลชั่วคราวนะครับจนกว่า
ครับ
ค่ะ
จะปลอดเชื้ออย่างนี้เป็นต้นครับผมนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนทั่วไปก็ยังสามารถรับประทานข้าวมันไก่ได้นะครับเนื้อไก่กับข้าวเนี่ยไม่ปนเปื้อนเพียงแต่ถ้าท่านจะรับประทานเลือดไก่ก็ระมัดระวังสักนิดนึงครับผม
ครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ครับ รวมไปถึงเลือดหมูด้วยไหมฮะคุณหมอ
เลือดหมูนี่ไม่มีการปนเปื้อนครับก็สามารถรับประทานได้นะครับคราวนี้ประเด็นปัญหาคืออย่างนี้นะครับเชื้อนี้เนี่ยปนเปื้อนในเลือดไก่จริงๆแล้วเชื้อนี้เนี่ยสามารถทำลายได้ด้วยความร้อนนะครับ
ครับ อ๋อฮะ ครับ
ค่ะ
นะถ้าเราต้มมันจนสุกเนี่ยก็สามารถทำลายเชื้อก็สามารถรับประทานได้อย่างเป็นปกติไม่เกิดอาการได้แต่เนื่องจากเลือดไก่เนี่ยเวลาเขาผลิตจากโรงงานเนี่ยเขาจะต้มอยู่คราวหนึ่งนะครับแต่โดยทั่วไปเนี่ยจะต้มแล้วไม่ถึงกับฆ่าเชื้อได้หมด
ครับ
100% นะครับเนื่องจากบางท่านเนี่ยถ้าแข็งเกินไปหรือสุกเกินไปก็จะไม่ชอบก็จะ
ไม่
อ
ชอบแบบนิ่มๆ
ชอบ
ืม
ข้างในหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำสำหรับผู้ที่เอาเลือดมาปรุงก่อนที่จะขายผู้บริโภคก็คือก่อนที่ท่านมาปรุงเนี่ยควรจะทำให้สุกซะก่อน
<laughs> ครับ ครับ
นะครับก็ต้มในน้ำเดือดเนี่ยสักประมาณ10 นาทีก็เชื้อก็ตายแล้วแต่ถ้าเกิดน้ำสัก 75 องศานี่ก็ต้องใช้เวลานานขึ้นหน่อย
อ๋อ ครับ
ก็คือ15 นาทีอย่างนี้เป็นต้นครับผม
ครับครับ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ดูแล้วสามารถที่จะป้องกันได้
ใช่
อืมค่ะ
นะครับไม่ต้องแตกตื่น
ครับโรคนี้ป้องกันได้ด้วยปรุงอาหารให้สุกให้ร้อนนะครับนะฮะสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับคำแนะนำก็คือ1ข้าวมันไก่รับประทานได้นะครับไม่ต้องห่วงกังวลนะครับเพียงแต่ถ้าเกิดมีเลือดไก่ท่านก็ถามแม่ค้าพ่อค้าที่ท่านซื้อสักหน่อยว่าต้มใหม่อีกทีหรือยังนะครับถ้าไม่ต้มใหม่ก็บอกให้เขาไปต้มใหม่นะครับหรือว่ายังไม่ใส่เข้าไปอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับ <laughs> อ่า ครับ ครับ
นะครับอันที่2คือเวลากินเลือดไก่นี่ให้สังเกตดูถ้าเกิดข้างในมันรู้สึกนิ่มๆแฉะๆคาวๆเนี่ยแสดงว่ามันยังไม่สุกนะครับ
อ่า
ค่ะ
ก็ให้หลีกเลี่ยงรับประทานนะครับอีกประการหนึ่งถ้าสมมติรับประทานข้าวมันไก่ประเภทกับข้าวกล่องนะครับก็ต้องถามคนขายว่าปรุงตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ อืม
ถ้าปรุงนานเกินกว่า 2-4 ชั่วโมงก่อนมารับประทานอีกครั้งหนึ่งก็ควรทำให้ร้อนหรือว่าสุกหรือว่าอุ่นก่อนนะครับผม
ครับครับผม
อืม ค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณหมอครับ
ครับยินดีครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์นะครับรองอธิบดีกรมควบคุมโรคฟังแล้วก็เห็นการทำงานที่โอ้โหตามไปจนถึงต้นตอนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการทำงานจริงจังนะฮะ
ค่ะฝากเอาไว้สำหรับโดยเฉพาะผู้ขายนะคะโดยเฉพาะเลือดไก่
ครับ ทำให้สุก
ถึงแม้ว่าจะสุกมาจากโรงงานแล้วแต่ก่อนจะเอามาขายต้มอีกทีนึงอย่างน้อยสัก10นาทีเนี่ยนะคะเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคนะคะ
ต้มอีกที ครับ ในน้ำเดือดนะฮะ ครับ ส่วนผู้บริโภคที่ไม่สบายใจก็บอกว่าไม่เอาเลือดก็จบละกินข้าวมันไก่ต่อไป
สำคัญ
ข้าวกินได้ไก่กินได้แตงกวากินได้ผักชีกินได้
นะครับ
สำคัญผมกินคือข้าวมันไก่นี่แต่ก่อนอาหารหลักผมเลยนะ
โอ้ยมันอร่อยมากอ่ะ
อาทิตย์หนึ่งผมต้องกินอย่างน้อย3 ถึง 5 มื้อ
ครับ
โอ้โหค่ะ
คือชอบมากข้าวมัน
แต่หลังจากนั้น
ค่ะ
ไก่เนื้อน่อง
เปลี่ยนเป็นคั่วกลิ้ง
อ๋อหลังจากนั้นไปกินคั่วกลิ้ง
เพราะมันกินทุกวันกินจะชิน
แล้ว ก็ไม่ได้ม้วนกลับไปกินข้าวมันไก่อีกเลยอ่ะ เรามีเยอะมากเยอะมาก
ค่ะ
สรุปนะครับชาวบ้านที่มาเรียกร้องเรื่องเงินชดเชยเขื่อนปากมูลจาก3อำเภอเนี่ยก็เกิดความเห็นไม่ตรงกับสำนักงานคณะกรรมการที่มาประชุมด้วยว่าจะเอาใครมาเป็นกรรมการดีก็เลย walk out จากที่ชุมนุมทั้งที่ชาวบ้านเนี่ยเรียกร้องแค่เงินพิจารณาชดเชยผลกระทบนะฮะจากการสร้างเขื่อนซึ่งเขารอมา 25 ปีแล้วนะฮะขอแค่เยียวยาครอบครัวละ 310,000 บาทแล้วก็ให้ทดลองเปิดประตูระบายน้ำเขื่อนเพื่อฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม 5 ปีไอ้ข้อเสนอพวกนี้เห็นตรงกันไม่ขัดแย้งแต่มาขัดแย้งว่าเอ๊ะแล้วใครจะเป็นกรรมการติดตามเรื่องดังกล่าวเท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะราคาสินค้าค่ะ 16 มกราคมนี้กระทรวงพาณิชย์จะมีการออกประกาศราคาแนะนำสินค้า เนื้อหมูไข่ไก่และก๊าซหุงต้มเพื่อใช้ในการตรวจสอบกำกับและจำหน่ายราคาสินค้านะคะ เพราะสินค้านี้ถือเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารสำคัญ ถ้าจำหน่ายสูงเกินกว่าที่ประกาศจะมีความผิด มีโทษจำคุก 7 ปี ปรับไม่เกิน 140,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วก็รวมถึงยืนยันว่าราคาสินค้าหลายรายการสามารถปรับลดลงได้ค่ะ ทั้งกลุ่มน้ำมันหล่อลื่น เม็ดพลาสติกนะคะ กลุ่มวัสดุก่อสร้างกระเบื้องมุงหลังคา เหล็กแผ่นเหล็กเส้นเหล็กรูปประพันธ์ปุ๋ยนะคะ อันนี้สามารถที่จะปรับราคาลดลงได้จากราคาน้ำมันที่ลดลงค่ะ
ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะบินไปฮ่องกงเพื่อเป็นพยานในการลงนามสัญญาซื้อขายข้าวหอมมะลิให้เอกชนฮ่องกง 100,000 ตันถือว่าเป็นล็อตใหญ่สุดในรอบหลายปีหลังจากที่ไทยสูญเสียส่วนแบ่งในตลาดข้าวนะครับรวมทั้งจะหารือกับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของฮ่องกงเพื่อเจรจาขายข้าวคุณภาพรองลงมาอย่างเช่นข้าวหอมมะลิปทุมธานีข้าวสังหยดให้มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นนะครับจากนั้นก็จะไปประเทศรัสเซียเพื่อหารือกับรัฐมนตรีการค้าของรัสเซียโดยรัสเซียต้องการซื้อยางพาราจากไทยเบื้องต้นน่าจะมีออเดอร์ประมาณ 80,000 ตันแล้วก็จะเพิ่มเป็น 200,000 ตันในระยะต่อไปนะครับทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์ก็จะเดินหน้าเจรจากับประเทศเป้าหมายเพื่อเพิ่มมูลค่าการส่งออกระหว่างกันให้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นกับประเทศเมียนมาเยอรมันอินเดียโดยยืนยันเป้าหมายการส่งออกไว้ที่4% เน้นการทำตลาดในอาเซียนและการค้าชายแดนที่ปัจจุบันมีมูลค่าเกิน1 ใน 4 ของมูลค่าการส่งออกโดยรวมครับ
ครับ ไม่รู้ข่าวดีหรือข่าวร้ายคุณปู
ครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผบ.ตร.พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงมีคำสั่ง
ว่า
ให้ ตำรวจจราจร ตั้งแต่รองสารวัตรจราจรและผู้บังคับการหมู่งานจราจรต้องออกมาปรากฏกายในขณะปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกและบริหารการจราจรตามทางแยกในชั่วโมงเร่งด่วนเป็นประจำทุกวัน
จะไปแอบอยู่ตามพุ่มไม้ไม่ได้แล้วใช่ไหม
คืออย่างนี้ของเดิมเนี่ยเขาใช้รีโมท
อ่า
เนื่องด้วยว่าตอนนั้นเนี่ยเขาถอนกำลังพล
อ๋อ
ที่ประจำอยู่ตามที่ต่างๆไปควบคุมฝูงชนเราว่ากันตรงๆตอนนี้ฝูงชนไม่ต้องแล้ว
อ่า ครับ
แต่ท่านก็ยัง
ก็เข้าประจำที่
ใช้รีโมทกันอยู่ไง
อ๋
อ่า
ท่านผบ.ตร.เลยบอกว่ากรุณาช่วยปรากฏกายหน่อยทีนี้ประเด็นปัญหาผมอยู่นี้
อ
คือบางแยกเนี่ยคุณใช้รีโมทเนี่ยมันไม่ตรงกับสภาพการจราจรจริงอ่ะ
ฮะ ครับแต่ประเด็นปัญหาผมอยู่นี้คุณปูไม่ได้ขับรถขออภัย
คือ ไม่ได้ขับอะ
คนขับรถอย่างพวกผมเนี่ยเมื่อไหร่ที่เห็นตำรวจประจำป้อมจราจรเห็นตัวเป็นๆเมื่อนั้นน่ะรถติด
ขนลุก
<laughs> จริงจริง
คือเมื่อไหร่ที่ตำรวจไม่อยู่แล้วปล่อยให้ไฟมันวิ่งไปของมันเมื่อนั้นน่ะรถไม่ติด
เฮ้ยจริงวันไหนรถติดนะ เห็นรู้เลยว่าต้องมี
ตำรวจอยู่
มีตำรวจ
ตำรวจอยู่ตรงนั้นแน่เลยอ่ะ
แต่บางแยกก็ติดเพราะคุณตั้งรีโมทไม่สัมพันธ์กับปริมาณรถนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
นะ ก็ไม่รู้ข่าวดีหรือข่าวร้ายท่านผบ.ตร.อย่าว่าผมนะ
<laughs> วันศุกร์นี้เป็นวันครูนายกก็กำชับให้กระทรวงศึกษาธิการดูแลคุณภาพชีวิตครูนะฮะโดยบอกว่ารัฐบาลเข้าสู่ระยะที่2ตามแผนงานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนในทุกด้านนะฮะก็อยากให้ครูนั้นมีสวัสดิการที่ดีมีสวัสดิภาพที่ดีแล้วก็ได้รับการพัฒนาองค์ความรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการแถลงข่าวการจับขบวนการหมิ่นสถาบันเพิ่มเติมค่ะพลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิรินะคะได้แถลงจับกุมนายชโยอัญชลีวัชระหลังมีพฤติกรรมในการรวบรวมข้อมูลภาพและแสดงความคิดเห็นให้นายพงศักดิ์ศรีบุญเพ็งผู้ต้องหาหมิ่นสถาบันที่ถูกจับไปแล้วก่อนหน้านี้เผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตนะคะโดยนายชโยให้การยอมรับสารภาพทุกประการว่าตนเองได้เห็นภาพข้อความและคลิปเสียงที่มีการปลุกระดมใน Facebook จนเกิดการคล้อยตามและลงมือกระทำเหตุการณ์ดังกล่าวต่อเนื่องมานาน 1 ปี พร้อมกับฝากเตือนประชาชนทั่วไปว่าการทำแบบนี้ผิดกฎหมายค่ะ
ครับวันนี้แบงค์พันปลิวว่อนอย่างกับใบไม้แห้ง
<laughs> เขาเรียนแบบที่ฮ่องกงหรือเปล่า
<laughs> เขาบอกว่าคนไปแห่ไปเก็บกันนะครับเมื่อช่วงเช้าจสร้อยก็รายงานว่าพบกลุ่มคนจอดรถเป็นแนวยาวพากันเก็บสิ่งของบางอย่างบนถนนพระราม 9ฝั่งขาออกบริเวณสะพานข้ามแยกรามคำแหงช่วงทางลงถนนรามคำแหงทำให้การจราจรเคลื่อนตัวช้าพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าคนที่ไปเก็บนั้นก็คือเก็บธนบัตรใบละ 1,000 บาทที่มันปลิวว่อนอยู่บนถนนนะครับแล้วก็ต่อมามีการยืนยันว่ามันเป็นแค่ธนบัตรปลอมเท่านั้นแม้ว่าลักษณะและสีจะดูคล้ายกันมากแต่ไม่พบลายน้ำพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็หมายเลขธนบัตรระบุไว้แต่อย่างใดสิ่งที่น่ากลัวก็คือว่าแล้วมันจะแทรกซึมเข้าไปในตลาดเงินจ่ริงมากน้อยแค่ไหนล่ะครับ
ใช ใช่ค่ะ ตอนนี้รับแบงค์พันต้องตรวจดีๆนะคะดูง่ายๆก็ดูพรายน้ำก็แล้วกันนะคะ
ครับ ครับ
ความคืบหน้าเรื่องของคดียักยอกทรัพย์จากพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ วันนี้มีการนำรถเบนซ์ ราคา 11 ล้านบาท และก็โตโยต้าอัลพาร์ดราคา 4 ล้านบาทที่ถูกตำรวจกองปราบยึดมาได้เนี่ยนะคะ จากบ้านของนายถิติวรเพียรกุล ผู้ต้องหาตามหมายจับคดียักยอกทรัพย์นี้มายืนยันว่าเป็นทรัพย์สินล่าสุดที่ตำรวจยึดได้จากคดีการยักยอกทรัพย์จากพระจอมเกล้าลาดกระบังค่ะ โดยตอนนี้จะเน้นไปที่การติดตามทรัพย์สินที่ได้จากการกระทำผิด เพื่อป้องกันให้มีการยักย้ายถ่ายโอน ส่วนกรณีที่นายพาดาบัวขาวหรือว่าโอ๊ตพราด้าให้การอ้างว่านายกิตติศักดิ์มัทุจัดนั้น เขามักจะอ้างคนที่เรียกว่าเป็นบอสค่ะ บอสเนี่ยยังไม่บอกยังไม่มีการเปิดเผยว่าเป็นใครชื่อจริงเป็นใคร
ไม่รู้ว่าใคร
แต่เขาจะเรียกว่าบอสนะคะนายพาดาบัวขาวเนี่ยเปิดเผยนายบอสคนนี้ แต่จากการสืบสวนยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ พฤติการของบอสน่าจะมีส่วนรู้เห็นและเป็นผู้อยู่เบื้องหลังคนสำคัญ ตำรวจกำลังเร่งติดตามเบาะแส บอสคนนี้อยู่ค่ะว่าเป็นใครกันแน่ค่ะ
ไปดูคลิปฟิตเนสที่มีการเอาผู้หญิงแต่งตัวนุ่งน้อยห่มน้อยมาบริการลูกค้าซึ่งก็ถือเป็นความผิดนะครับก็มีบุคคลที่เป็นที่รู้จักปรากฏอยู่ในคลิปดังกล่าวนั้นคือคุณเด่นดอกประดู่ฮะ
ไปทำหน้าที่เป็นพิธีกร
ไปเป็นพิธีกรนะครับเพราะฉะนั้นทางตำรวจและผู้เกี่ยวข้องก็เลยพบว่าคุณเด่นเนี่ยจะเป็นพยานที่ดีเลยนะ <laughs> ว่างานในวันดังกล่าวนั้นเนี่ยใครจ้างใครไปทำอะไรแล้วมันจะเข้าข่ายผิดกฎหมายอะไรบ้าง
ถ้าแกรอดชีวิตจากภรรยาแกนะ
โอ
ได้ข่าว
้ ภรรยาดูดูพี่ตือแต่เป็นคนน่ารักนะฮะ
ข่าวสุดท้ายหรือยังครับ
ครับ
สุดท้ายนิดนึงไปที่
เอาให้
แอร์เอเชีย
แอร์
คุณหญิงก่อน
ก่อน
เอเชีย
ข่าวสุดท้ายผมขอนะ
แอร์เอเชียก่อน
ครับ
ได้ค่ะอันนี้เขาจองไว้แล้วนะ วันนี้ทีมนักประดาน้ำอินโดนีเซียค่ะเร่งตรวจสอบวัตถุที่เชื่อว่าน่าจะเป็นส่วนลำตัวของเครื่องบินแอร์เอเชียอินโดนีเซียนะคะหลังจากใช้เครื่องสแกนตรวจพบซากลำตัวเครื่องบินอยู่ห่างจากจุดพบหางเครื่องบินราว3กิโลเมตรลำตัวเครื่องบินเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญมากค่ะและเชื่อว่าน่าจะมีร่างของผู้เสียชีวิตติดอยู่ในนั้นเพราะว่าตอนนี้กู้ร่างมาเพียงได้แค่48คนจาก162คนเท่านั้นและข่าวสุดท้ายเชิญพี่ต้นค่ะค่ะ
เดี๋ยวนะในกล่องดำเนี่ยเขาเจอคำพูดสุดท้ายของกัปตัน
อ๋อ
ว่า
ค่ะ
ก็เอ่ยนามพระอัลเลาะห์ครับ
อ๋อ
แต่ว่าข้อมูลอื่นยังไม่เปิดเผยออกมา
ค่ะ
ข่าวสุดท้ายชมและปรงนะครับ
ชมและปลง
เป็นเรื่องธรรมดา
<laughs>
ที่ไม่ธรรมดาของโลก
ชมและปลง
ไปเยอรมันครับ
ครับ
ค่ะ
มีสุภาพสตรีหนึ่งท่านชื่อเล่นชื่อว่าบีชาย
อืม
ชื่อจริงชื่อเมราฮิลอายุ31ปีเป็นนางเอกภาพยนตร์สำหรับผู้ใหญ่นะครับ
ครับ
เป็นชาวเยอรมันเธอโชว์ จะเรียกว่าอะไรหน้าอก
หน้าอก
อืม
ที่ผ่านการศัลยกรรมจนใหญ่ที่สุดในโลก
อ๋อนึกออกแล้วน่ากลัวมาก
นี่
<laughs> คือมันเธอแอบอยู่หลังก้อนหินเลยนะฮะ
หน้าอกของเธอข้างหนึ่งเนี่ยหนัก9กิโลกรัม
ครับ
ในหน้าอกประกอบด้วยสารประกอบน้ำเกลือ10ลิตร เสื้อในที่ต้องเปลี่ยนมาเป็นชุดชั้นในใช้ขนาด 32Z หรือ 32Z ภาษาไทยซึ่งเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุด
ครับ ถ้า
คือไซส์ปกติเนี่ยจะเป็นแบบ A 30 A 32 A B C D ไอ้
A B C D
อ่าสิ
E นี่ก็ใหญ่
รู้ด้วย
อ่
รู้
มากแล้ว
า
รู้อันนี้ขับ Z ค่ะ
อ่า
แต่เธอบอกว่าก่อนหน้านี้เธอมีหน้าอกเพียงแค่ขนาด A เท่านั้นจึงไม่พอใจตั้งใจเลยว่าต่อจากนั้น B ชายรักที่จะมีหน้าอกใหญ่ที่สุดในจักรวาล ก็
อ๋อ คือ
ปัจจุบันเนี่ย
ถ้าพี่ชายเดินไปชนตะปูมันจะเป็นยังไงฮะ
ปุ่ง
มันจะระเบิดไหมฮะ
ไม่มันไม่ระเบิดแต่น้ำมันไหลเพราะข้างในมันเป็นน้ำเกลือ
เพราะมันเป็นถุงน้ำเกลือ
ปัจจุบันหน้าอกธรรมชาติที่ไม่ได้ทำที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือ
ไม่ใช่ B ชาย
48V
อ๋อ
อันนี้คือธรรมชาตินะคะแต่ผู้หญิง
ครับ
V
คนนี้ไปทำให้ใหญ่เป็น
เป็น Z
Z
อื้อหือ
นี่ เราเคยแซวกันว่าคนที่หน้าอกใหญ่นี่ใหญ่เท่าหัวเด็ก
ครับ
อันนี้ใหญ่กว่า
ไอ้นี่มันใหญ่เท่าเก้าอี้แล้วนะ
ครับ
อ่ะดูแล้วปรงครับดูแล้วปรง
แล้วใหญ่ไปเพื่ออะไรอะฮะ
ก็
ใหญ่ขนาดนี้เพื่ออะไรอะ
กินเนส
อ๋อ
สถิติโลก
เธอบอกว่าการทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้เธอได้ไปผจญภัยทั่วโลก เพราะคนคงจะสนใจเธอเธอก็จะมีโอกาสไปโชว์ตัว
ไม่อะครับ คือ
เธอผจญภัยกับไอ้ถุงน้ำเกลือเธอ
มาก
ผมปรงจริง
แน่ไม่รู้ว่ามะเร็งจะมาหาเธอเมื่อไหร่
โอ้โห
ๆผม
นะฮะ
น่ากลัวมาก
ปรงจริงๆนะผมดูแล้วผมกลัว
ค่ะ
คุณต้นก็คิดซะว่าได้เตียงน้ำไปนะ
มันไม่ใช่อะครับมันเป็นบอลลูนที่พร้อมจะพาคุณไปตายได้ทุกเมื่อนะครับอ่ะ
ปิดท้ายกันค่ะ ไปติดตามภาพบรรยากาศการเปิดงานท่องเที่ยววิถีไทยในวันนี้ที่ได้ติดตามถ่ายทอดสดไปเมื่อสักครู่ไปติดตามบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
วันนี้แหละ
และพรุ่งนี้เจอกัน 5 โมงเย็นค่ะ พี่ปู พี่ต้นกับหนิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ